เพิ่นว่า 30,000แหละแม่ก็ว่า 50,000 โดย
50,000เนาะ
โอ้ โอ้โอ้นั่นนี่แหละเว้ยเนาะ
แม่เฒ่าขึ้นว่า50,000แต่ตะกี้อันไอ้เฮาน่ะว่า30,000นะแม่เขาโตขึ้นอีก50,000 เนาะ
โดย โดยก็เลยข่อยเว้าชื่อไปนะ
อ๋อ อ๋อ
โดย
โอ้โอ้โอเค
มานี่ก็ได้อันตกลงกันเรียบร้อย50,000อ้ายขึ้นก็สิสู้ว่าบัดนี้นะ
เออแต่ว่าเพิ่นน่ะให้30,000ก่อนก็ยังเหลือ20,000
อ๋อขึ้นมายืนได้อัน30,000มื้อนั้นบ่
เพิ่นในท่านจะให้เพิ่นสิเอามาบัดปีใหม่แหละ
อ๋อขึ้นสิเอามามัดมือขึ้นสิมานี่บ่
โดย
อ๋อเพิ่นสิมาบ่ได้เอ่ยเพิ่นสิมานะ
วันที่
โดยสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบอร์สุขุสุคนเนาะหรือว่าสิเป็นทางภายในหรือว่าต่างประเทศเนาะก็มาพบมาพ้อกับสาววาสนาตอนค่ำๆมื้อนี้เนาะมื้อนี้ก็ได้มาถามไทยอัปเดตเนาะมาเฮือนสาวศิลาพ่อแม่พี่น้องเอ่ยเนาะ FC สาววาสก็คือสิฮู้ดีเนาะว่าสาวศิลาคือใครเนาะก็จะมาถามไทยว่าเป็นจังไดเด้เรื่องของความฮักสาวศิลากับไอ้จำรัดของเฮาเนาะไอ้จำรัดสาววาสก็ฮู้ดีเพราะว่าเป็น FC เนาะเพราะว่าหลังจากที่ขึ้นกับคบหาดูใจกันกามาสักพักหนึ่งแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็
แม่นแหละคันบ่แม่นะ
รู้จักกันมาแต่โลนเนาะก็คือสิเพิ่นก็เคยไปเที่ยวบ้านนายจำรัดอยู่สาวศิดาเนาะบัดที่นี่สาววาสนาก็มี ทางช่องพอน้องโคน่ามาถ่ายทำเนาะว่าจะมาขอหรือว่าจะเอาแบบใดเนาะคาลองเท่าไรกันแท้เนาะหรือว่าทั้งที่ FC สาวาสก็อยากรู้เนาะว่าเป็นจังไรสมหวังหรือบ่เนาะคาลองเท่าใดสินสอดสาวลาวเนาะ ก็เลยสิมาถ่ายทำสินสอดสาวลาวให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ส้มน้ำกันว่าถ้าฮักกันจริงใจแท้เรื่องสินสอดมันสิเป็นปัญหาบ่พ่อแม่พี่น้องเนาะสาวาดว่าบ่น่าสิเกี่ยวเรื่องอันสินสอดถ้าจริงใจ ทั้งสองทางฮักกัน พร้อมสิใช้ชีวิตนำกันและก็คือสิบ่เป็นอุปสรรคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยป้าไปทักทายสบายดีไปอัปเดตสาวสีดาไปได้ยินจากปากสาวสีดาเนาะว่าอ้ายคันสีมาให้ขลองมือใดหรือว่าอ้ายคันสีมาถามไทย สาวสีดามือใดก็จังว่ากันเนาะต้องฮู้จากปากสาวสีดาเท่านั้นพ่อแม่พี่น้องเอ่ยจังสีฮู้ความจริงเนาะ โดยไปทักทายสาวสีดาได้คันอยู่เฮือนพอดีพ่อแม่พี่น้องเอ่ยก่อนจะไปทักทายกับเป็นกำลังแห่งใจให้สาววาสนาได้เฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมต่อๆไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะจะได้มีกำลังใจถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องอัปเดตสาวลาวกับบ่าวไทยกับสีสมบังกันบ่เนาะคู่นี้ก็คือสีสมบังอยู่ดอกพ่อแม่พี่น้องเอ่ยเนาะก็เป็นกำลังแห่งใจให้ขึ้นนำโดยเบาหลายก็แห้งยาวแห้งยืดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะไปโอ้ยสบายดีเด้อสาวสีดาเนาะ
ไปกันเลย เนาะ
โดย
แม่น
มื้อนี้เฮาก็ได้มาฮอดเฮือนสาวสีดามาถามไทยอัปเดตเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย
แม่น
ว่าเป็นจังไดเด้ไปเฮ็ดจังได๋มื้อนี้
มันนี่นะอยู่เฮือนบ่ได้ไปไส
โดย <laughs> บ่ได้ไปใส่อยู่เฮือนเนาะ
โดยเอาหลาน
โอ้เอาเมเพิ่นไปใส่เอ่ย
ไปปลูกมันบ่
โอ
อ๋อแม่คันไปปลูกมันเนาะ
้
ไปเฮ็ดหัวมันเลย
อืม
ก็เลยเอาหลานก็เลยบ่ได้ไปไสบ่มีเวลาไปหรอก
สาวสีดา <laughs>
<laughs> ซ้ำแม่ผู้หนึงนะเนาะ
โดย
เป็นป้าแต่ว่าหากเป็นแม่ของหลานอีกเทื่อนึงเนาะ
แม่น แม่นเป็นแม่ของหลานอีกผู้หนึงที่ว่า
โดย
เลี้ยงดูช่วยกันเนาะ
แม่น
เพราะน้องเพิ่นไปเฮ็ดเวียกแต่เพิ่นก็บ่ได้ไปเด้
โดย โดย
อีกอย่างคันเฒ่าแม่เพิ่นเอาแล้วก็บ่ไหวแล้วเนาะเราก็อายุหลายแหละ
แม่นผัวไปเป็น
กำลังดื้อเนาะ
โดย
แล่นชอกแจ๊กชอกแจ๊กไป
แม่
อยู่ดังพูดเอ้ยก็แล่นคุบอยู่เลยติ
<laughs>
โดย
คำเพราะว่าแม่เพิ่นมานะ
6 โมงพุ่นแหละ6 7 โมง
โอ้
โดย
พุ่นแหละ
อีกอย่างอันช่วงนี้มันแดดเนาะคันเฮาสี
โดย
โดย
ค่ำๆซันนี่เฮ็ดปลูกพอดีม่วน เออบ่ได้ปลูกเพิ่นบ่ซะ
โดย บ่ได้ไป
กินข้าวกับหยังใช่ไหมนี่
ไกล
ไม่นี่นะกับปลาทู
<laughs>
<laughs> เพิ่นซื้อแม่ซื้อเช้านี้
ซื้อตลาดนัดว่าเฮ้ยจังไหน
เออ
ตลาดนัด
ว่าอันน่ะแม่เพิ่นไปน่ะ อันน่ะ สวนเพิ่นกว้างแต่บ่สวนเพิ่นน่ะ
กวางอยู่ซัมเบิงนี่แหละเบิ่งเฮือน
โอ้โอ้ก็ถือว่ากว้างพอสมควรเนาะ
กวางอยู่
กระแลดฮ้อนขึ้นก็ค่อยเฮ็ดช่วงเช้าช่วงแลงเอาเนาะ
แม่น
โดย
เพราะว่าอากาศก็ร้อนอบอ้าวแห้งอีดอ
แม่น
เราไปปลูกสองคนแล้วบ่
โดยสองคนสองคนผัวเมียเพิ่นแหละ
เฮ็ดพอได้เงินใช้เนาะเอ้ยเนาะ
แม่น
การเฮาบ่เฮ็ดไปซั่นให้ก็เด็กแล
โดย
แล้วเราก็ได้มาอัปเดตทางเอื้อยเพิ่นเนาะก็ได้ยินข่าวๆมาว่า
มีข่าวดีเนาะ
แม่น <laughs> คือว่าข่าวดี
<laughs>
หนุ่ม
ข่าวดีว่าหนุ่มไทยเนาะนึกว่าอ้ายอันใหญ่เฮานี่สีมาแบบใดมามั่นมาคอมาหยังมายื่นนะบ่เขาลองยื่นเป็นส่วนหนึงนะบ่จังได
โดย ยังอยู่
โอ
อ๋อคือว่าเห็นพอน้องคนหน้ามาเว้าของนั่นมาซื้อบ่
้
โดยมาเว้าซื้อมาเว้าแบบตกลงกันซื่อดอก
อ๋อมาตกลงว่าสิเอาบ่ซ้ำนี่จังซั่นจังซี่เห็นบ่
อืม
โดยก็มาเว้าแบบถามอันว่าค่ากระโลงกระแดงนั่นแหละ
เออ
โดย
อืม
นะอ้ายขึ้นขอลดลงอีกสักหน่อยบ่จังได
50,000ตะกี้เพิ่นว่า30,000เนี่ยและเพิ่นต่อนำแม่เพิ่นน่ะ50,000
โดย
แล้วแม่เพิ่นว่า50,000แต่เพิ่นว่า30,000
เออนั่นแหละข่อยงงเว้ย
โดย สาวศิลาเว้ากลับเนาะขอโทษขออภัยเนาะพี่น้อง
เอ้ยก็ต้อง
เอ้ยโดย
พี่น้องเนาะ
เออ
แม่นข่อยก็งง
ตะกี้แหละเพิ่นว่า30,000แต่แม่เพิ่นว่า50,000 โดย
50,000เนาะ
อ๋อโอ้โอ้นั่นนี่แหละเว้ยเนาะ
แม่เฒ่าขึ้นว่า50,000แต่ตะกี้อันไอ้เฮาน่ะว่า30,000นะแม่เขาโตขึ้นอีก50,000 เนาะ
โดย โดยก็เลยข่อยเว้าซื่อไปนะ
อ๋อ อ๋อ
โดย
โอ้โอ้โอเค
มานี่ก็ได้อันตกลงกันเรียบร้อย50,000อ้ายขึ้นก็สิสู้ว่าบัดนี้นะ
เออแต่ว่าเพิ่นน่ะให้30,000ก่อนก็ยังเหลือ20,000
อ๋อ
อืม
ขึ้นมายืนได้ อัน30,000มื้อนั้นบ่
เพิ่นน่ะทันได้ให้เพิ่นสิเอามาแบบปีใหม่แหละ
อ๋อขึ้นสิเอามามัดมือขึ้นสิมานี่บ่
โดย
อ๋อเพิ่นสิมาบ่ได้เอ่ยเพิ่นสิมานะ
วันที่14บ่
อ๋อ
นี่ไก่สิโหดเดี๋ยวนี้ไก่เห็นหน้าเห็นตา
ขึ้นสิมาเนาะ
โดยวันที่
กันแล้วเนาะเหมือนเนาะ
โดยขึ้นสิมาเอาเงินเขาลองมายื่นไปส่วนด้วยครึ่งนะบอกง่ายๆใช่เนาะเพราะว่า 50,000 ก็ยื่น30,000แล้วก็ยังเหลืออีก20,000กะทยอยให้ตามดังเนาะนะเนาะ
14 โดยโดย โดยตะกี้เพิ่นว่าแสนนึงเนาะมันนี่แหละเพิ่นลดลงเนาะ
แม่น
โดย
เลย
เพิ่นลดลง
มันนี่เซนหนึ่งก็ลดลงครึ่งหนึ่งเลยเนาะสาวสิดาเนาะ
ตบเคิงเลยเนาะปล่อยง่ายกะโยเนาะ
โดยโดย
มันนี่สาวสิดากะ50,000ก็50,000เนาะเพราะว่าจังไรสาวสิดากะใจสาวสิดากะโอเคได้เป็นบ่
โดย โดยโดยโอเค
อืมอีกอย่างกะใจรับไปให้ทั้งอ้ายเพิ่นเต็มร้อยแล้วเบิดแล้วนะ
ใจขึ้นหาให้ร้อยแต่เปอร์เซ็นต์เนี่ยเนาะแบบว่า
แม่นโดย
จังใดก็เอาเนาะเพราะว่าขอให้แบบ
โดย
ได้เป็นสร้างครอบครัวอยู่น้ำกันเนาะ
อ
โดย
เรื่องนั้นก็เป็นปัญหาตามดังเรื่องอันนี้ก็เบ้ากันได้แค่นี้ว่ามา
ืม
โดย
คักทั้งสองฝ่ายเนาะ
ขอว่าเอาไปแล้วเป็นเพื่อนเป็นซ่านำกัน
โดย
อืมแม่นอยู่เด้อเนาะ
จะได้มาฮักกันเนาะ
โดย
คันว่าเอาไปแล้วบ่ให้ได้บ่ให้เป็นได้มาปาห่างกันเนาะบัดนี้เนาะมี
โดย
โดย
แต่ทางเฮาก็อวยพรให้เอื้อยๆเพิ่น
ให้ขึ้นสมบังเนาะ
สมหวังในครั้งหักครั้งนี้เนาะให้อยู่
โดย
โดย
กันเฒ่าแก่พุ่นเลยเนาะ
โดย
โดย
หนุ่มลาวสาวไทย
อันนี้ก็คืออันสมบังไปสมมติว่าสมบังไปคู่หนึงได้จังไรอ้ายเพิ่นก็สิมาขอแน่นอนอยู่แล้วเนาะเพราะว่า
สิมาขอ แม่น
โดย
ทางสาวาสก็ได้คุยได้โอ้ได้ร่มกับอ้ายเพิ่นก็ว่าสิมาแน่นอนอยู่เนาะ
อืม
โดย
ก็ถือว่าก็สิสมบังไปอีกคู่หนึงเนาะ
แม่นเพิ่นก็สิมาเร็วๆนี้ก็คือวันที่14
โดย
เมนมาเที่ยวสงกรานต์พอดีเนาะ
วันที่ 14 โดย
อืมพอดีนักมาสมมาไม่เฒ่าเลย <laughs>
แม่น
<laughs> มาเลย
เพิ่นมาจากคนเอ่ยเพิ่นมาน่ะ
ประมาณ6คนเนี่ย
โอ้ยถือว่าหลายคนเติบได้นี่
แต่ว่าเพิ่นก็อยากมาหลายกว่าหั้นแต่ว่ามันบ่มีหม้องขี่นั่นรถมัน
ขึ้นกับ รถเนาะรถบ่เพียงพอเนาะ
อ๋อเพิ่นรถส่วนตัวเพิ่นมาบ่
โดย โดย
ขึ้นก็เอาแต่แบบญาติสำคัญแบบป้าบ่ไร่อะเนาะ
โอ้ยจังพอ
โดย
มาเป็นหลักฐานพยานเนาะ
อืมอืมมาสู่คอ
โดย
พอได้เป็นแบบ
อืม
อยากมาหลายอยู่แต่ว่าอ้ายจำได้แล้วว่ามันบ่มีหม้องขี่
ว่าเออ
โอ
โดย้
โดยก็เลยเอามาพอแต่สำหรับเพิ่นแม้แต่บางคนก็จะบ่เคยมาเห็นอยากเห็นลาวอยากเห็นลาวแบบนี้ได้
โดย
โดยขึ้นก็อยากว่าเที่ยวอยาก
อยากมาเที่ยว
แม่นอยู่
เห็นสาวศิลาก็แวะว่าแม่นเนาะ
แม่นแม่น
อีกอย่างหนึ่งก็อยากเห็นนั่นทางบ้านเฮาประเทศนี้ของเฮาอีก
อยากเห็นตัวจริง
แม่นอยู่โดย
เนาะ
แม่นโอ้หลายคนเพิ่นอยากมาโอ้เนาะแต่เขาก็ดีใจน้ำเอื้อยเพิ่นเนาะ
แม่น
ดีใจเนาะที่ว่าอันยูทูบเบอร์เฮาไล่มาเปิดคลิปถ่ายทำหรือว่าเปิดใจมากอะสมบังอีกสักคู่ก็ยังว่ายังดีเนาะแต่
โดย
แม่น
โดย
ผ่านมามีแต่ว่าผิดบังกันอย่างสั้นอย่างซี่นะสาวศิลาว่าสาวศิลาสมบังเนี่ยก็เป็นตัวอย่างให้แบบทุกคนเนาะบางที
แม่น โดย
แม่น
ถ้าแม่เนื้อคู่กันแท้ก็จะได้เป็นจะได้กันแบบนี้เลยเนาะ
โดยโดย
แม่น
นี่ก็คือสาวศิลาเป็นตัวอย่างเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย
ก็เป็นแบบนี้แหละเรื่องเงินค่ารองถ้าฮักกันแล้วนี่ แบบไรกับโบเกียวเนาะขอให้มีเท่าไรกะเพิ่นก็ลดลงตะกี้ว่าแสน
โดย
แม่น
บาทกับว่าลดลง50,000 บาท 50,000 บาทเนาะ
โดย
แม่น
โดย
สาวสีดาก็โอเคเพราะว่ามือใดกะสิสร้างครอบครัวอยู่แล้วเพิ่นว่าเนาะ
แม่นแม่น
แม่น แต่ตอนนี้เพิ่นก็เลยขอจ่ายก่อน30,000
50,000เนาะ
อีก20,000ไว้ตามหลังเนาะ
ไม่ตามดังก็ขึ้นกับโบโดนดอกถ้า
แม่น
ไปทำงานทำการกับสาวสีดาก็โอนมาให้แม่ตามดังก็ได้เนาะเรื่องนี้เนาะ
แม่นแม่นบ่ยากดอกเรื่อง
โดยโดย
ไม่ยาก
นั้นนะขอแต่เฮาสองคนอยู่นำกันยังมี
โดย
ดู
ความสุขก็พอเนาะ
อีกอย่างหนึ่งกะถ้าเฮาได้ไปหาเงินสองคนคือว่าสาวสีดาจะไปทำงานเนาะ
โดย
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 กะสาวสีดาก็ผากมาให้แม่ใช้เรื่อยๆเรื่อยๆได้เนาะสาวสีดาเนาะ
แม่นแม่น
แม่นแม่น
เพราะว่าถ้าสมมติว่าเพิ่นมาไข่มาขอแล้วสาวสีดาอันสิไปอยู่พุ่นหรือว่าอ้ายคือสิมาอยู่นำที่จังได
ไปอยู่ไสก็ได้
สาวสีดาอยู่ใส่ก็ได้เนาะ
โดยไปอยู่พุ่นก็ได้
สมมุติว่าคันเฮาเว้าว่าเป็นไปได้เนาะมาอยู่ทางเฮาพี่ก็ถามว่ามันมีธุรกิจมันเฮ็ดเวียกหยังก็ยากยากเนาะ
อย่างยากบ่ย่านว่ามันขึ้นอยู่บ่ได้เนาะทางอ้ายขึ้นแบบมันบ่มีงานทำแบบนี้เนาะ
แม่น
แม่น
โดย
คันอยู่คือทางฝั่งไทยพุ่นผัดยามเพิ่นเคยเฮ็ดเวียกงานเพิ่นเนาะเอ้ยเนาะ
ก็พอมี
โดย
เฮ็ดพอได้ใช้แบบนี้เนาะสาวสีดา
แม่นแม่น
โดยโดย
สมมติว่าเจ้าไปแบบนี้ก็มีว่างานแบบหยังอยู่บ้านขึ้นชั้นซี่นะ
มีแต่งานแบบอยู่นำน้องสาวเพิ่นเพราะว่าน้องสาวเพิ่นน่ะเพิ่นเฮ็ดขนม
โอ
โดยเฮ็ด
น้องสาวเพิ่นเฮ็ดขนมขาย
้
แล้วก็ขึ้นก็สิเอาสาวสีดาไปเฮ็ดซอยเฮ็ดหยังก็ทำก็ได้จ้างซอยให้กันเนาะ
นั่นดิ
โดย
สมมุติว่าคือถ้าเอื้อยสีดาเพิ่นไปแล้วเนาะสมมุติเพิ่นได้ สูตรขนม
แม่น
มาเฮ็ดขายอยู่บ้านเฮาก็ได้ขายอีกเนาะ
โดย แม่นแม่น
แม่นอยู่เนาะมีอาชีพอีกเนาะ
แม่นเพราะว่าทางบ้านเฮายังบ่มีไผเฮ็ดเด้
โดย
โดย
บางเทื่ออ้ายเพิ่นมีทุนมีฮอนี่มาเปิดขายอยู่บ้านเฮาเป็นเจ๊อยู่แล้วจ้ะ
<laughs>
เฮาสิมาอุดหนุนอยู่ดอกเนาะขนมเพิ่นอืม
โดย
แม่น
ถึงขึ้นบ่เปิดขึ้นก็อยู่พุ่นก็แบบอ้ายขึ้นนะแบบส่วนหลายอยู่เพื่อนผู้เดียวว่าอ้ายยำรัดเฮานะ
กับลูกเต้าเพิ่นแหละมายาม
แบบลูกเต้าขึ้นปกตินะบ่ได้อยู่นำเป็นประจำแม่นบ่
บ่ลูกเต้าเพิ่นก็ไปเฮ็ดงาน
อ๋อ
อ๋อโดนมาเทื่อ
แบบเวลาเทศกาลแบบนี้ขึ้นจังมาแบบนี้แม่นบ่สาวศิลา
โดยโดย
อ่ะแบบคือเพิ่นมาลาวนี่เพิ่นมาวันที่14นี่ลูกเพิ่นก็สิมานำบ่เอ่ย
มาลูกเขยเพิ่นก็มาลูกสาวลูกเขย
โอ
เพราะว่าขึ้นก็ต้องมารับแม่เนาะแม่ใหม่หั้นนะ <laughs> โดยเพราะว่าอยากเห็นเด้ว่าเป็นจังไดเนาะอันคู่ใหม่ของพ่อหั้นนะก็ธรรมดา
้ แม่ เมื่ออยู่ติ แม่น แม่น แบบคือทางเอื้อยนั่นท่านได้เห็นบ่กับลูกสาวเพิ่นน่ะ
โดย เห็นแล้วตอนข่อยไปบางหนึ่งเขาก็เห็นอยู่
โอ
เพราะว่าสาว้สีดานะเคยไปเทื่อนึงแล้วเนาะ
โอ
โดยกับลูก้สาวมันก็ยังหนุ่มอยู่ได้กับปานข่อยนั่นแหละ
อ๋อ
โดยโดยโดย
แต่ว่าเพิ่นหักสิอ้วนๆแน่
โอ
แต่กับพ่อเป็นหยังเพราะว่าพอดีแหละจังโอ้ร่มกันเข้าใจเนาะรุ่นเดียวกันว่าง่ายๆซะจัง
้
โดย
เข้าใจกันแม่ลูกเข้าใจกันเลย
แม่น
โดย
ทางเฮาก็เขินทางเอื้อยเพิ่นแล้วเนาะ
แม่นอยู่เนาะก็ดีใจน้ำเอื้อยเพิ่นเฮาสัมภาษณ์ไปก็มีความสุขน้ำเพิ่นเนาะ
ดีใจว่าซั่นๆเนาะ แม่น
โดย
เพราะว่ามีความสุขที่ว่าสาวศิลาได้สมบังหั้นนะ
แม่นเฮาก็ยิ้มตามเราแล้วเฮ้ย
แม่น
<laughs> ยิ้มหวานตำแฉ่งได้เฮากันเนาะ
เนาะ
โดย
ปกติได้อเฮ้ยไผก็มีความหักความมักเนาะความหักเป็นจริงก็
โดย
ต่อไป
ยิ้มแล้ว
แม่นอยู่
เพิ่นก็สิมาปลูกพี่ลาปลูกเรือนอยู่พี่แหละ
เพิ่นก็มีแผนแบบว่าอันวางแผนอนาคตไว้นะ
อ๋อเพิ่นฮะ
โดยมาปลูก
ว่า
อืม
ถ้าเอากันได้จะมาปลูกเฮือนอยู่บ้านเนาะสาวศิลา
เรือนอยู่บ้าน โดยโดยแล้วก็ว่าอยากอยู่นี่แน่ไปพูดแน่สิเที่ยวไปเที่ยว
โอ
โดย
้
มาแหละ
ว่าไงให้อยากอยู่พี่ก็ได้อยากอยู่พุ่นก็ได้หั่นนะ
โดย
โดย
มันสบายเป็นความเอื้อ
โดย
เพิ่นก็มาปลูกไว้เป็นเฮือนของตัวเองเนาะ
น้อยอยู่
โดยบัดยามมันมีลูกมีเต้าไปก็ให้ลูกให้เต้าอยู่
โดยเพราะว่าทางอ้ายเพิ่นก็แม่นอยู่ดอกอายุเพิ่นก็หลายกว่าสาวสีดาเนาะแต่ว่าสาวสีดา
อืม
โดย
บัดอายุยังน้อยก็ยังมีโอกาสได้ลูกได้เด้
แม่นแม่น
โดยโดย
เพิ่นก็คิดใส่อนาคตของสาวสีดานำเนาะ
แม่นเพื่อลูกเพื่อเต้า
โดย
บัดบางทีอัน สาวสีดากลับมาให้แน่พอได้อยู่กับลูกกับหยังแบบนี้อยู่บ้านเนาะ
โดยโดย
แม่นบางเทื่อหาบ่ไปโอ้ยข่อยเมื่อยแล้วตอนนี้บางเทื่อข่อยทำงานแล้วให้เจ้าเลี้ยง
เขาบ่อยากทำงานนั่นเทื่อติเนาะ
โดย
ลูกซะเนาะอยู่เรือนอยู่บ้านสิ
โดย
โดย
แบบซี้ก็มีก็สบายแบบนี้ค่ะ
เพิ่น ก็ถือว่าเพิ่นก็ล่มกันมานี่ก็พักหนึ่งเลยได้เฮิงเติบไปได้เนาะสาวศิลาเนาะ
โอ้ยหลายแล้วประมาณ5 เดือน6 เดือนเนาะ
โอ้สิครึ่งปีพุ่นแหล้วเนาะ
ถือว่าหู้ใจกันแล้วเนาะ
โดยโดย
อืม
ก็แต่เกี่ยวเข่าว่าสาวศิลา
แต่เฮาเกี่ยวข้าวใหม่ๆพุ่นแหละ
ก็5-6 เดือนเลยเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ถือว่าหู้ใจกันวางแผนอนาคตกันได้
โดย
ขั้นหนึ่งเลยเนาะ
โดย
โอ้ก็ถือว่าเอื้อยเพิ่นก็ร่วมกันจนฮอด4-5 เดือนพู้นโอ้ก็ถือว่าโดน
ที่หา
เพราะว่า
พอสมควรเนาะสวัสดีเนาะ
บัดสิล่มแอนอยู่บัดสิล่มโลนก็บ่ได้เนาะอีก
โดย
โดย
อย่างหนึ่งก็ต่างคนต่างมีอายุหลายไปแล้วเนาะลมไข่เดียวก็เข้าใจกันในถ้าคนมันสิหักกันเนาะ
โดย
แม่นแม่นแม่น
แม่น
โอ้ทางเฮาก็ดีใจนำเอื้อยเพิ่นเนาะ
ก็ดีใจนำเนาะเพราะว่าจะได้มาอัปเดตให้ FC เห็นเนาะว่า
โดย
ก็มีอยู่เด้อคู่สมบังก็บ่ได้แม่นมาผิดบังกันทุกคนเนาะ
โดย
ก็จะได้ให้
แม่นอยู่
FC เห็นว่าเป็นแนวนี้เนาะสมมติว่าจีบสาวลาวเปิดใจเนาะ
แม่น
โดย
บางทีก็ถ้าสมบังก็สิเป็นแบบนี้มาหาได้มาทักทายมาเด่นมาหยังนำได้เนาะ
แม่ทางเพิ่นก็ผู้
มาแบบสบาย
ทางอ้ายเพิ่นก็สิมาเป็นเบิดครอบครัวเพิ่น
มาครอบครัวแล้วเพิ่นก็เอารถมานำแม่นบ่สาวสิดา
แม่น อ่า
เพิ่นเอารถจอดภาคนั้นแต่ว่าเพิ่นก็สิจ้างรถมาบ้านนะพี่
อ๋อเช่ารถอีก
เพิ่นก็สิเมามาอีกรอบนึงเนาะ
โดยโดย
อ๋อ
โดย
เพราะว่ารถเพิ่นขวมมาบ่ได้
แบบ
เพิ่นก็ต้องจ้าง
อ๋อ
เพื่อเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดอันพาสปอร์ตรถหยังเนาะสาวสิดา
มาอีก
แม่
เพิ่นก็เลยจอดไว้พุ่นมันง่ายกว่าแบบนี้
โดย โดยโดย
แบบนั้นก็สบายคือกัน
โดย
เนาะ ได้เบิดแบบใดก็
โดย
บางทีถ้าอ้ายขึ้นมาเนาะเขาได้มีสามีได้โอกาสได้มาอัปเดตถ่ายทำหรือว่ามาเด่นน้ำอ้ายขึ้นสามารถก็สิได้ถ่ายให้ FC สามารถเห็นเนาะได้แบบมีความสุขเด่นสงกรานต์นำกัน
โดย
FC มาได้เนาะ
โดย
แม่น
เพราะว่าก็
แม่น
อ้ายจำรัดกับสาวาสกับฮู้ดีอยู่แล้วเนาะก็เป็นพี่เป็นน้องกันทันแหละเพราะว่า
โดย แม่น
กับอ้ายขึ้นกับเป็นกันเองหั้นนะ
โดยโดย
แม่น
อีกอย่างหนึ่งขึ้นกับฮู้จักกับสาวาสดีมาแต่โลนแล้วเนาะกับ
โดย
พ่อน้องโคน่า
แม่น
ก็ดีใจน้ำเห็นสาวสีดาพ่อน้องโคน่าอันมาเว่าเรื่องขลองสาวสีดาว่าสิเป็นจริงนะบ่นี่วะ
เออก็เลยมาถามเพิ่นจากปากอีกว่านั้นเนาะ
ก็ได้มาถามไทยว่านี่จากปากของเพิ่นเองว่าแท้บ่เนาะ
โดย
แล้วก็มาแล้วก็แท้อีดีเนาะบัดอ้ายเพิ่นก็โทรมาสาวสีดาพอดีสาวาก็ได้คุยกับอ้ายเพิ่นอีกเมื่อกี้นี่นะ
โดยก็มีโอกาสพอดีว่ะ
โดย
อืม
ก็ได้ขออนุญาตอ้ายเพิ่นถ่ายทำสาวสีดาพร้อมเนาะ
โดย
ก็เลยอ้ายเพิ่นว่าให้ถ่ายอยู่เนาะเพราะว่าอ้ายเพิ่นก็คัดสาวาบ่ได้ดอก
แม่น แม่น
โดย
อ่าซะเนาะทางเฮาก็สิบ่รบกวนทางเอื้อยเพิ่นนะสวัสดีเนาะ
โดยเพราะว่าให้เพิ่นได้ไปเอาลูกเอาหลานให้กินกับข้าวแรงเนาะ
ข้าวก็ยังบ่ได้นึ่ง
แม่อันเด้เนาะใช้เพิ่นไปนึ่งข้าวอีกแม่น
ห่านขึ้นสิหนึ่งข้าวแดงเนาะ
โดย
ทางเฮาก็ขอบใจทางเอื้อยที่สละเวลามาโอบมาลงกับเฮาเนาะ
กับ มาดมให้เฮาเนาะให้ FC ฮู้เนาะ
โดย
แม่น
ก็ขอบบุญขอบคุณพร้อมที่ขึ้น อันเบ้าชี้แจงให้ชัดเจนเนาะ
โดยโดย
โดย ซะเนาะ
ดูให้ความฮักสมบังไว้เด้อให้อันเป็นจริงเนาะสงกรานต์นี่จะได้มี
โดย
แม่
ความสุขกันเนาะ
โดย
ให้มีตัวน้อยออกมาบัดนี้
โดย
<laughs>
<laughs> เออเนาะอาซะสบายด
โดย สบายดี
ี
โดยหลังจากไลโอลมอัปเดตสาวศิลาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ FC สาววาสนาก็คือสิฮู้ดีอยู่เนาะเพราะว่าสาววาสนาก็เคยมาเปิดใจสาวศิลากับพ่อน้องโคน่าเนาะบัดนี้ก็ได้ยินข่าวดีเนาะสาววาสก็มาอัปเดตแล้วเนาะว่าจังใดเรื่องเงินค่ารองสินสอดจังใดเนาะก็คือว่าหลังจากสาวศิลาเว้า100,000พ่อแม่สาวศิลาเว้า100,000 บาทเนาะก็คือว่าอ้ายเพิ่นก็ขอลดลงเหลืออยู่50,000 บาทพ่อแม่พี่น้องเอ้ย50,000 บาทกับวันที่14อ้ายเพิ่นก็สิมาจ่าย30,000ก่อนเนาะแล้วก็พอได้30,000อ้ายเพิ่นก็กลับไป หรือว่าจังใดก็ผ่อนตามรางอีก20,000ก็เป็น50,000เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยก็เป็นกำลังใจให้อ้ายจำรัดเนาะหรือว่าสาวศิลาให้สมบังทั้งคู่แล้วก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะแบบว่าสร้างชีวิตครอบครัวก็ขอให้ราบรื่นได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาววาสนาก็เป็นกันให้กำลังแห่งใจให้เนาะเพราะว่าก็ดีใจเนาะที่ว่าเปิดใจมากก็มีคู่สมบังอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อบ่แม่นว่าผิดบังทุกคนเนาะถ้าหักกันแท้ก็ เรื่องสินสอดบ่สำคัญพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สำคัญอยู่ที่จิตใจสองคนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยก็เป็นกำลังแฮงใจให้เพิ่นทั้งสองคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ วันที่ 14 อ้ายเพิ่นสิมาถอกเงินค่าดองไป 30,000 บาทก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คือสิเข้าใจนำกันแหล้วเนาะ โดยปะ สาวาสก็สิขอตัวกลับบ้านลำลาซะก่อนเนาะ บัดนี้เนาะ สิได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี